หลังจากสิ้นสุดยุคแห่งการละทิ้งความเชื่อ ทางจักรวรรดินั้นก็ได้เข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคแห่งการชดใช้ ซึ่งยุคแห่งการชดใช้นี้เป็นยุคที่จะทำการกอบกู้ทรัพยากรและดินแดนจำนวนมากที่เสียไปในระหว่างการปกครองอันนองเลือดของโกฟแวนไดทางจักรวรรดินั้นจำเป็นที่ต้องจัดตั้งกลุ่มใหม่ กองทหารได้ทำการเปิดฉากการโจมตีเข้าสู่จักรวรรดิอันมืดมนอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงปีที่ 200 แห่งศตวรรษที่ 37 เหล่าปัญหาพวกนอกรีตนั้นก็ยังคงเหลืออยู่ ทางรัฐบาลนั้นได้ออกคำสั่งให้กำจัดดาวเคราะห์จำนวนมาก ในช่วงเวลานี้เอง ทางจักรวรรดินั้นได้อาศัยการโจมตีที่เฉียบขาดและรวดเร็ว ได้พื้นที่ส่วนใหญ่ที่สูญเสียไปกลับคืนมามากมาย เพื่อที่จะเติมเต็มทรัพยากรการต่อสู้ที่สูญเสียไป รัฐบาลเทอร่านั้นยังคงดำเนินการเสริมกำลังทางการทหารของแอสตาเตสอยู่หลายครั้ง อย่างไรเสียก็ตามด้วยสาเหตุหลายประการ ในบันทึกนั้นได้มีความเกี่ยวข้องว่าการก่อตั้งกองทัพเหล่านี้นั้นได้หายสาบสูญไปในสงคราม ยกตัวอย่างเช่น ในบันทึกทางประวัติศาสตร์อันนองเลือดของเหล่าแอสตาเตสนั้น นับตั้งแต่ศตวรรษที่ 37 จนถึงศตวรรษที่ 40 Space Marine หลาย chapter นั้นรอดมาได้จากรุ่นสู่รุ่น มีส่วนร่วมในการต่อสู้นับครั้งไม่ถ้วน พวกเขานั้นได้ลืมต้นกำเนิดดั้งเดิมของพวกเขาไป ชะตากรรมของ chapter แต่ละ chapter นั้นดูมืดมนมากยิ่งขึ้น ในปีที่ 300 ของศตวรรษที่ 37 ในขณะที่ทางจักรวรรดินั้นกำลังเดินทางไปในอวกาศอย่างบ้าคลั่งโดยที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ก็ได้เกิดพายุอวกาศที่เรียกว่าไดโอนิสปรากฏขึ้น มันนั้นได้ครอบคลุมดาวเคราะห์บ้านเกิดของ Space Marine หลาย chapter เมล็ดยีนของเหล่าแอสตาเตสที่ถูกเก็บรักษาไว้บนโลกเหล่านี้นั้นอยู่ภายใต้อิทธิพลของพายุวิปริตนี้ทำให้เมล็ดยีนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในระดับหนึ่งทำให้ Space Marine กว่า 30 chapter นั้นได้ถูกกล่าวหาว่ามียีนที่ปนเปื้อน โดยการมีสาเหตุการปนเปื้อนครั้งนี้นี่เองทางนักบุญเซนต์บาซิเลียสพวกเขานั้นก็สามารถอ้างมียีนที่ปนเปื้อน ซึ่งพวกเขานั้นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากที่จะถูกกำจัดโดยทางจักรวรรดิหรือว่าจะทุ่มเทกำลังทั้งหมดเพื่อที่จะโจมตีฐานทัพของเหล่าเคออสแน่นอนว่า Space Marine นั้นเลือกอย่างหลัง โดยการโจมตีครั้งนี้จะถูกเรียกว่า Abyssal Crusade ดังนั้นในปีที่ 321 ของศตวรรษที่ 37 กองยานแอสตาเตสอันยิ่งใหญ่ได้แสดงความจงรักภักดี ในการก้าวเข้าสู่ The Eye of Terror โดยไม่ลังเล โดยขั้นแรกนะพวกเขานั้นจะทำการสำรวจก่อน พวกเขานั้นได้พบกับโลกที่แปลกประหลาดต่างๆ ในอาณาจักรแห่งความโกลาหลนี้ เป็นอาณาจักรที่มนุษย์นั้นไม่สามารถจินตนาการได้ โลกเหล่านี้นั้นน่ากลัวจนเกินไป แม้แต่กระทั่งเหล่าแอสตาเตสที่มีพลังเหนือมนุษย์ Space Marine ไอออนเดรกได้ทำการสำรวจโลกปีศาจที่มีชื่อว่าอนาแทร็กซ์พวกเขานั้นได้พบกับพืชที่มีชีวิตของเทพปีศาจเนอร์เกิลที่กระจายอยู่ที่นั่น และเขานั้นก็ได้ถูกซุ่มโจมตีโดย Chaos Space Marine ที่ถูกควบคุมโดยเทพปีศาจเนอร์เกิลนั่นก็คือกลุ่ม Iron World และก็ทางเกรเดตและในขณะเดียวกันนั่นเองเหล่ากองทหารเซนติเนลนั้นก็ได้มาถึงดินแดนปีศาจที่มีชื่อว่าออเรียนซิสและในขณะเดียวกันนั่นเองพวกเขานั้นก็ได้พบว่าสถานที่แห่งนี้นั้นมันมีขนาดใหญ่มากจริงๆ ซึ่งมันนั้นมีลักษณะอ้วนกลมคล้ายๆกับรูปร่างมนุษย์ จากนั้นเหล่าเซนติเนลนะครับก็ได้ถูกซุ่มโจมตีโดยเหล่า Noise Marine ที่ถูกกลืนกินโดยออเรียนซิสที่น่าสะพรึงกลัว หลังจากที่พวกเขานั้นได้รับการทรมานอย่างไร้มนุษยธรรมศรัทธาของพวกเขานั้นก็ได้เสื่อมสลาย และได้ก้าวเข้าสู่กลุ่ม Chaos Space Marine ที่กินเนื้อมนุษย์ จะถูกเรียกว่า Corpus Breton ในอีกด้านหนึ่งนะครับกลุ่ม Knight Excelsior นั้นก็ได้ก้าวสู่โลกแห่งความโกลาหลเช่นเดียวกัน พวกเขานั้นได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนที่มีชื่อว่าเทมโพเลียทำการต่อสู้กับปีศาจ Demon Ingris ที่ปีศาจตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่มันนั้นสามารถควบคุมได้ ซึ่งในขณะที่เหล่า Space Marine กำลังล่าถอยนี่เอง ทาง Warpsmith วาราเด็กนั้นเขานั้นก็ได้กลับมาที่กองยานของเขา และเขานั้นก็ได้ใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายทำการปล่อยปีศาจ Electric City Demon ไปทำลายกองยานของเหล่า Space Marine ซึ่งแต่เดิมนะครับเหล่าเครื่องจักรเหล่านี้มันไม่มีชีวิตนะ แต่มันนั้นได้ถูกการกัดกร่อนนะครับของพลังแห่งความโกลาหลเข้าทำให้เหล่าเครื่องจักรต่างๆนั้นเกิดมีวิญญาณขึ้นมานะ และในท้ายที่สุดนะครับกองยานของ Space Marine กองอัศวินปีกสีทองนั้นก็ได้ถูกจับโดยเหล่าเครื่องยนต์ปีศาจเหล่านี้ แต่พวกเขานั้นก็สามารถหนีไปได้ แต่หนีไปได้ไม่พอครับก็ปรากฏว่าในระหว่างที่พวกเขาหนีไปนี่เองพวกเขานั้นก็ได้เผชิญหน้ากับกองกำลัง Magma Hound ที่ทำการใช้ปืนนะครับพรากชีวิตของกองทัพ Space Marine ไปทีละคน และในท้ายที่สุดนะครับ Space Marine เกือบทั้งหมดที่ได้ก้าวเข้าสู่ The Eye of Terror ในครั้งนี้นั้นก็ได้พ่ายแพ้ในที่สุดจนกระทั่งปีที่ 800 นะครับของศตวรรษที่ 38 มีผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนจาก Abyssal Crusade เท่านั้นที่ได้กลับมายังจักรวาลทางกายภาพ และทหารเหล่านี้นั้นก็ได้รับการพิสูจน์ในภายหลังแล้วว่าพวกเขานั้นเป็นผู้ที่ภักดีด้วยใจจริง พวกเขานั้นได้เผชิญหน้ากับการต่อสู้ที่อันตรายจากกองทัพเคออสนับไม่ถ้วน แต่ว่าศรัทธาของพวกเขานั้นก็ยังคงแข็งแกร่ง ในช่วง 800 ปีนี้กองกำลังสำรวจนั้นได้ทำการก้าวเข้าสู่โลกแห่งปีศาจมากกว่า 400 โลกใน The Eye of Terror แม้ว่าเหล่านักรบเหล่านี้ครับจะรู้สึกโกรธเคืองเป็นอย่างมากกับข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลที่พวกเขานั้นต้องเผชิญในอดีต แต่หลังจากผ่านไป 800 ปี นักบุญที่ขอให้พวกเขานั้นทำการเปิดสงคราม Abyssal Crusade และเป็นพันธมิตรทางการเมืองของพวกเขานั้นก็ได้หายตัวไป ผู้รอดชีวิตนั้นได้โกรธแค้นและตั้งนิยามใหม่ให้แก่ทางเซนต์บาซิเลียสว่าเขานั้นเป็นผู้ทรยศและตายแล้ว และได้กล่าวหาว่าเขานั้นเป็นสายลับแห่งเทพแห่งความโกลาหลที่บังคับให้พวกเขานั้นเปิดทำการใช้งาน Abyssal Crusade เพื่อที่ทำการโจมตีทางจักรวรรดิและฐานะบาซิเลียสที่เป็นนักบุญเมื่อ 800 ปีก่อนนั้นก็ได้ถูกชำระความขึ้นมาใหม่รูปปั้นและหลุมฝังศพของเขานั้นได้ถูกโค่นผู้ที่ยังศรัทธาในตัวเขานั้นก็ได้ถูกฆ่าเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่กระทั่งกระดูกของนักบุญคนนี้นั้นก็ได้ถูกขุดขึ้นมาโดยเหล่า Space Marine และก็ได้โยนทิ้งไปในดวงดาว ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วเซนต์บาซิเลียสนั้นเป็นคนทรยศหรือไม่ แต่ความวุ่นวายดังกล่าวก็เป็นบรรทัดฐานในยุคแห่งการไถ่ถอน ที่ขับเคลื่อนด้วยศรัทธาอันเร่าร้อนในตัวองค์จักรพรรดิแม้ว่าเหล่า Segmentum แต่ละส่วนนั้นจะได้รับความสงบสุขมาระยะหนึ่งแล้วก็ตาม แต่การสำรวจและการกวาดล้างครั้งใหญ่ในสงคราม Abyssal Crusade นั้นก็ทำให้องค์กรทางทหารหลายแห่งในจักรวรรดินั้นหมดแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองยานของจักรวรรดิอย่าง Astra Militarum รวมไปถึงกองยานสำรวจของ Space Marine หลาย chapter นั้นก็ได้สูญเสียเป็นอย่างมากในสงครามอันยาวนานนี้ ผู้บังคับบัญชาแต่ละกลุ่มนั้นได้เล่าว่า พวกเขานั้นมุ่งความสนใจไปที่การที่จะทำสงครามเดินเกมรุกมากจนเกินไป โดยละเลยที่จะทำการสร้างเมืองใหม่ให้แก่โลกที่พวกเขานั้นทำการกู้คืน ปัญหาเหล่านี้นะทำให้เกิดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยร้ายแรงต่อรัฐบาลเทอร่า ในปีที่ 130 ของศตวรรษที่ 39 วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่นั้นก็ได้ปรากฏขึ้นในแต่ละภูมิภาคดวงดาวทั้ง 5 ของทางจักรวรรดิฮีโร่ทั้ง 5 คนนี้จะเป็นผู้นำของกองทัพจักรวรรดิในภูมิภาคดาวของตน พวกเขานั้นร่วมกันเปิดปฏิบัติการขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Redemption Crusade และด้วยความสามารถพิเศษและภูมิปัญญาของพวกเขาในรอบ 50 ปีมานี้ พื้นที่ภายใต้การควบคุมของจักรวรรดินั้นได้ขยายใหญ่ที่สุดในรอบ 500 ปี ตามตำนานเล่าว่าความสำเร็จของฮีโร่ทั้ง 5 คนนี้ที่ได้กับเหล่า Primarch ที่ทำการนำกองกำลังของจักรวรรดินั้นในช่วงสงครามครูเสดครั้งยิ่งใหญ่เสียอีก แต่สิ่งที่แปลกก็คือว่าอยู่ดีๆนั้นพวกเขานั้นก็ได้หายตัวไปพร้อมๆกัน หลังจากเสร็จสิ้นสงคราม Redemption Crusade ตลอด 50 ปี ฮีโร่ทั้ง 5 คนนั้นก็ได้จากไปอย่างรวดเร็ว บันทึกรายละเอียดบางอย่างเกี่ยวกับพวกเขานั้นก็ได้หายไปเช่นเดียวกัน ดังนั้นนักวิชาการของจักรวรรดิรุ่นต่อๆมานั้น จึงไม่สามารถทราบชื่อที่แท้จริงของพวกเขาได้ พระสันตะปาปาอิโนเวียนที่ 3 นั้นได้ทำการประกาศให้ประชาชนทราบว่านักบุญเหล่านี้นั้นได้กลับคืนสู่บัลลังก์ทองคำแล้ว หลังจากที่จักรวรรดินั้นได้ฟื้นคืนชีพในช่วงเวลาสั้นๆ ทางจักรวรรดินั้นก็ได้เข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคแห่งการเสื่อมถอย หรือ The Waning เนื่องจากการสำรวจจำนวนมากในยุคแห่งการชดใช้ทำให้ขนาดของกองกำลังของจักรวรรดินั้นอ่อนแอเป็นอย่างมาก กาแล็กซี่บางส่วนที่ถูกยึดมาได้นั้น ตามคำสั่งของสภาขุนนางชั้นสูง รัฐบาลนั้นได้ส่งมอบการดูแลทั้งหมดให้ Space Marine แต่ละ chapter บนบริเวณใกล้ๆ ตอนนี้เทอร่านั้นเริ่มเปลี่ยนไป พวกเขานั้นได้ปล่อยให้แอสตาเตสปกครองเหนือมนุษย์มากยิ่งขึ้น ลดอำนาจทางการเมืองลง แต่ถึงอย่างนั้นเองยังมีอีกหลายโลกที่ตอนนี้กองทัพออร์คผิวสีเขียวนั้นก็เริ่มทำการบุกยึด ประเด็นสำคัญต่างๆ เช่น การคอร์รัปชัน การถูกเข้าแทรกแซงโดยเหล่า Chaos และการก่อกบฏของรัฐบาลท้องถิ่นทำให้ดวงดาวที่ว่ามานี้ได้ขาดการติดต่อกับเทอร่าอีกครั้งหนึ่ง ในเวลานี้เองเพื่อให้มีเสถียรภาพมากที่สุดภายใต้การคุกคามของศัตรูต่างๆ พื้นที่ที่จักรวรรดิควบคุมนั้นจึงถูกแยกออกจากกัน สภาขุนนางชั้นสูงนั้นได้ออกกฎหมายอย่างเข้มงวด ให้เหล่าแอสตาเตสนั้นเป็นผู้คุมบังเหียนของจักรวรรดิทั้งหมดท่ามกลางเหล่าดวงดาวต่างๆเหล่าผู้คนต่างๆนับล้านคน วัตถุประสงค์หลักของพวกเขาในการดำรงอยู่ในแต่ละโลกนั้น คือจัดหากองกำลังและเสบียงให้มากพอกับความต้องการของจักรวรรดิผลิตเทคโนโลยีเพื่อให้สงครามที่แพร่ขยายไปทั่วกาแล็กซี่นั้นสามารถดำเนินต่อไปได้ ยุคแห่งความเป็นความตายเช่นนี้ไม่มีใครสามารถยืนเฉย เมื่อมนุษยชาติก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 40 เป็นครั้งแรก ได้มีคำทำนายมากมายเกี่ยวกับวันโลกาวินาศเหล่า psyker นั้นได้เห็นภาพอันน่าสยดสยองในมิติวาร์ปความโกลาหลและเหล่ามนุษย์ต่างดาวนั้นเริ่มทำการเปิดโจมตีทีละตัว การเสียสละอย่างกล้าหาญของผู้คนนับไม่ถ้วน ส่งผลให้เกิดความตายและการทำลายล้าง บางคนถึงขนาดตกใจเพราะว่าใจกลางของจักรวรรดินั้น ดูเหมือนกับว่าเจ้าแห่งมนุษยชาตินั้นจะคร่ำครวญถึงความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นกับเผ่าพันธุ์ของเขา เมื่อเริ่มเข้าสู่ต้นศตวรรษที่ 41 จากปากของผู้เผยวจนะผู้ลึกลับที่มีชื่อว่าโมเรียนาทำนายว่า Abaddon the Despoiler นั้นมีอาวุธที่จะสามารถฉีกทั้งอาณาจักรมนุษย์ทั้งหมดนั้นออกจากกันได้ ซึ่งนั่นเกี่ยวข้องกับความลับของป้อมปราการแบ็กสโตน ในช่วงต้นศตวรรษที่ 33 รัฐบาลเทอร่านั้นค้นพบสิ่งประดิษฐ์แปลกประหลาด 6 ชิ้น ที่แพร่กระจายในเขต Segmentum Obscurus ณสถานที่ที่เรียกว่า Gothic Sector ที่ที่นั้นมีป้อมปราการแบ็กสโตน ว่ากันว่าตามตำนานของเอลดานั้น ป้อมปราการแบ็กสโตนนี้เป็นอารยธรรมโบราณที่มีมานานแล้วในศึกสงคราม War in Heaven ซึ่งทางเอลดานั้นจะเรียกมันว่า Talisman of Vow ซึ่งมันนั้นถูกสร้างสรรค์ด้วยวัสดุโลหะที่ไม่รู้จักและมีความแข็งแรงสูงมาก บุคลากรของเหล่าแมคคานิคัสนั้นได้ทำการตรวจพบพลังงานมหาศาลที่บรรจุไว้ในป้อมปราการแบ็กสโตนนี้ อย่างไรเสียก็ตามด้วยเทคโนโลยีของมนุษย์ในปัจจุบัน ไม่สามารถถอดรหัสและระบบการจัดการของมันได้ ด้วยขนาดที่ใหญ่และคุณภาพที่น่าทึ่งของมันนี่เองทำให้ป้อมปราการแบ็กสโตนนั้นยังคงสงบนิ่ง รัฐบาลเทอร่านั้นยังคงมองว่า นี่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในพื้นที่ Gothic Sector ต่อมาด้วยการวิจัยอย่างไม่หยุดยั้งของกลุ่มแมคคานิคัส มนุษยชาตินั้นก็สามารถควบคุมพลังงานส่วนเล็กๆ ในระบบพลังงานของป้อมปราการแบ็กสโตนได้ในที่สุด และเชื่อมต่อมันได้กลายเป็นปืนใหญ่ และทำการนำมันนั้นไปเชื่อมต่อกับปืนใหญ่และอาวุธป้องกันจำนวนมาก อีกทั้งยังนำพลังงานนี้ไปทำการสร้างเรือลากจูงขนาดพิเศษ ซึ่งจะสามารถทำการลากจูงป้อมปราการนี้ให้เคลื่อนที่ในระยะเล็กน้อย และนั่นคือทั้งหมดที่จักรวรรดินั้นได้ทำการเปลี่ยนป้อมปราการเอเลี่ยน ขนาดยักษ์ทั้ง 6 นี้ โดยใช้กองยานของตน และทำการติดตั้งฐานทัพอวกาศ พร้อมด้วยป้อมปราการป้องกันอันทรงพลัง เป็นเวลาหลายพันปีแล้ว ที่อุปกรณ์ของมนุษย์ต่างดาวเหล่านี้นั้นได้ถูกควบคุมโดยมนุษย์ พวกเขานั้นได้ปกป้องความปลอดภัยของเขตกอธิกใหม่มาโดยตลอด
I see fortresses in the stars. A circle of six, but they sleep yet and must be awakened. Ride upon the storms of chaos. Gather your rivals around you. Send discord and terror throughout 1,000 worlds. Abaddon the Despoiler, War Master of Chaos.
You speak in meaningless riddles. What are the fortresses in the stars? Answer me or die now!
Stop this foolishness. I have consorted with creatures far more powerful than you.
Speak, crone, but I will remember your insolence.
Seek the hand of darkness. Take the eye of night. With these, the citadels will be yours to command. A chorus of a billion throats will cry your name in fear and hatred. The stars themselves will run red with blood. If you have the courage for it. War Master.
และตอนนี้ศัตรูตัวฉกาจของทางจักรวรรดิอย่าง Chaos War Master Abaddon the Despoiler นั้น ได้รู้ความเป็นจริงว่ายานอวกาศเหล่านี้นั้นได้ถือกำเนิดจากอารยธรรมโบราณทำการติดตั้งอาวุธอวกาศที่สามารถทำลายดาวเคราะห์ได้อย่างง่ายดาย อาวุธนี้สามารถยิงลำแสงพลังงานสูง ที่เชื่อมต่อกับจักรวาลความเป็นจริงกับจักรวาลมิติวาร์ปได้ทำการปลดปล่อยพลังอันน่าสะพรึงกลัว บนดาวเคราะห์ที่เป็นเป้าหมาย และเมื่อบวกกับป้อมปราการแบ็กสโตนนี้ทำการร่วมกันโจมตีแล้วก็ พลังงานในอวกาศนั้นสามารถปลดปล่อยและสามารถทำลายล้างกาแล็กซี่ได้โดยตรง หากกองทัพแห่งความมืดนั้นได้อาวุธดังกล่าวแล้วก็ พวกมันนั้นก็สามารถทำลายจักรวรรดิได้โดยตรง Gothic Sector นั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม และเพื่อที่จะเปิดใช้งานป้อมปราการแบ็กสโตนใครต้องการที่จะอยากได้สิ่งเหล่านี้จำเป็นที่ต้องมีของ2อย่าง เพื่อที่ทำการเปิดใช้งานป้อมปราการแบ็กสโตนสิ่งเหล่านี้นั้นเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างจากเอเลี่ยนโบราณที่เรียกกันว่า Hand of Darkness และก็ Eye of Night ผู้เผยพระวจนะยังได้พูดอีกว่าเขานั้นรู้ข้อความนี้เป็นอย่างดี เพราะครั้งหนึ่งเขานั้นเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งดั้งเดิมขององค์กร Inquisition แต่การตัดสินใจครั้งหนึ่งของมอเรียนานั้นทำให้เขานั้นต้องแยกทางกับจักรวรรดิเขาเริ่มพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าพลังงานแห่งความมืดบนดาวเดวอนสามารถรักษาบาดแผลให้แก่ Primarch ฮอรัสได้ ถ้าเขานั้นอยู่ภายใต้พลังแห่งความโกลาหลแล้วก็ เขานั้นก็สามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้ ในท้ายที่สุดแล้วมอเรียนาผู้เผยวจนะนั้นก็ได้เข้าร่วมกับเหล่า Chaos God โดยไม่ทราบสาเหตุ ในช่วงเป็นพันเป็นหมื่นปีหลังจากที่เขานั้นได้ออกจากอาณาจักรมนุษย์ เขานั้นก็มีความสามารถพลังจิตที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้น จากความช่วยเหลือของมิติแห่งความโกลาหลทำให้เขานั้นสามารถเข้าใจทิศทางในอนาคตได้ ด้วยคำแนะนำของมอเรียนา Abaddon Destroyer นั้นจะประสบความสำเร็จในการพิชิตทั้งสองโลกของ Gothic Center ซึ่งโลกแรกนั้นจะถูกเรียกว่า Ons World ส่วนอีกโลกนั้นจะถูกเรียกว่า Purgatory ซึ่งทั้งสองโลกนี้นั้นเป็นดาวเคราะห์ที่สามารถพบอาวุธโบราณทั้งสองชิ้นได้ ในอีกด้านหนึ่งชายที่มีชื่อว่าเฟลดัสฟาโคเนตโฮสเขานั้นเป็นสมาชิกของโอโบมาเลอุสเขานั้นมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม ด้วยสัญชาตญาณของเขาเอง เขาตระหนักได้เลยว่าอาวุธโบราณ 2 ชิ้นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมาก แต่ว่าพวกเขานั้นก็ยังไม่คาดหวังว่าไอเทมเหล่านี้นั้นจะสามารถมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับป้อมปราการแบ็กสโตนได้ เพราะว่าตอนนี้นั้นทางจักรวรรดินั้นสนใจเพียงการรับมือกับการชิงดินแดนของเหล่า Chaos เท่านั้น พวกเขานั้นยังไม่ได้คาดคิดถึงเรื่องราวของอาวุธโบราณทั้งสองนี้เลย เมื่อทาง War Master Abaddon นั้นได้รับสิ่งประดิษฐ์โบราณ 2 ชิ้นนี้ไปแล้วล่ะก็พลังงานแห่งมิติวาร์ปนั้นจะต้องชนะอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะตราบใดที่พวกเขานั้นสามารถยึดป้อมปราการจากทางจักรวรรดิได้ พวกเขานั้นก็สามารถยุติสงครามอันเป็นนิรันดร์ที่กินเวลายาวนานกว่า 10,000 ปี ในปีที่ 142 ของศตวรรษที่ 41 จู่ๆพายุวิปริตนั้นก็ได้แสดงถึงการทำลายล้าง และปรากฏขึ้นในภูมิภาคกอธิก จากนั้นกองทัพแห่งความโกลาหลภายใต้การนำของ Abaddon the Destroyer นั้นก็ได้โผล่มาทีละคน ตอนนี้สงคราม Black Crusade ครั้งที่ 12 โดยเป้าหมายหลักก็คือการยึดป้อมปราการแบ็กสโตนนั้น ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และตอนนี้สงครามกอธิกนั้นก็ได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ